เชียร์2คู่ซ้อนเลยนะครับการชกของเทอดศักดิ์ปูนซียิมแล้วก็หยกทองก่อเกียรติยิมครับพบกับ2นักชกอินโดนีเซียนะครับ ก็เพื่อ ความมันครับคู่แรกเทอดศักดิ์ครับคุณสุนนท์ครับ
ครับ <laughs> ประวัติของเทอดศักดิ์นะครับชื่อจริงว่าเทอดศักดิ์จันแดงครับ เป็น เด็กจากอำเภอท่าแซะชุมพรครับปีนี้อายุ 33 นะครับ เทอดศักดิ์ถือว่าเป็นนักชก 3 แบบนะครับทั้งในแบบมวยไทย แล้วก็มวยสากลสมัครเล่นครับก็ติดทีมชาติไทยนะครับส่วนมวยสากลอาชีพเคยชิงแชมป์โลกถึง 5 ครั้งเลยนะครับ ที่อเมริกา 3 ครั้งเม็กซิโก 1 ครั้งญี่ปุ่น 1 ครั้งครับแต่ไปไม่ถึงดวงดาวครับสำหรับเทอดศักดิ์ครับ วันนี้มาพบกับ นักมวยอินโดนีเซียครับประวัติเชิญคุณสารชัยครับ
สำหรับเดมาคัสเดรูก้านะครับนักชกวัย 29 ปีครับจาก เมืองจาการ์ตานะครับประเทศอินโดนีเซียสถิติชนะ 8 แพ้ 9 เสมอ 1 นะครับแล้วก็มีฉายาว่าลูลูครับก็เคยเดินทางมาชกชิงแชมป์พาบ้าที่เมืองไทยกับทองครั้งหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ในพิกัดเฟเธอร์เวทนะครับวันนี้มาเจอเทอดศักดิ์ในแบบของ WBA เอเชียครับ ก็มาชมกันว่าจะสู้กับเทอดศักดิ์ได้ขนาดไหนนะครับ
สายนานมา เริ่มที่จะร้อนแรงขึ้นขอบคุณ M150 ครับขอบคุณปูนอินซีครับกุญแจเครื่องมือสารพัดช่างโซโล บริษัทห้างขายยาตราใบห่อครับผลิตยาเม็ดบรรเทาริดสีดวงทวารหนักตราใบห่อและยาบรรเทาริดสีดวงทวารหนักตราใบห่อชนิดแคปซูลเป็นยาแผนโบราณและขอบคุณคุณสมชาติเจริญวัชรวิทย์ครับนายกสมาคมมวยอาชีพแห่งประเทศไทยและขอบคุณน้ำดื่มรีเจนซี่ครับ
กับติดตามชมยก 2 ครับการกุยทางสู่บัลลังก์โลกซึ่งจะชิงเป็นครั้งที่ 6 นะครับ
ครับ
ก็เป้าหมายคือ WBA ครับรุ่น 130 ปอนด์หรือว่าซูเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับ เทอดศักดิ์ครั้งนี้นี่เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่บ้านเกิดครับที่ท่าแซะชุมพร แล้วก็ขึ้นมา ช่วงท้ายๆที่ 13 เหรียญพระราม 9 นะครับของคุณสมชายนิติวรรณกุล
เทอดศักดิ์นี่ทำสถิติชิงแชมป์โลกมาแล้ว3สถาบันนะครับ WBC WBO แล้วก็ IBF นะครับเหลือ
แม่ยังโดนไม่เต็มครับฮิรุก้านั้นโอ้โห ง้างมาแต่ไกลวันนี้ขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับขอบคุณจิวเจิ้งอีชี่เจียวหนังยาดมตราโป๊ยเซียนครับเป็นยาสามัญ ประจำบ้านแผนโบราณพิมเสนน้ำตราโป๊ยเซียนนะครับเป็นยาแผนโบราณเช่นเดียวกันและขอบคุณธนเทิร์ฟครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับ
มาลุ้นกันต่อนะครับบนเวทีครับวันนี้ก็ร้านทองนะครับห้างทองเฟื่องทองสระบุรี
ครับ
ในห้างเชิดชัยบอกไม่พูดไม่ได้นะ
เฟื่องทองครับห้างเฟื่องทอง
อัดฉีดนะอัดฉีด
ยก 3ครับเร็วขึ้นเน้นขึ้นครับบ่าวเทิด
ฉีดกันอีก
ดูการสืบเท้าเข้าหาครับย่างสามขุมเลยครับอัดซ้ายเข้าไป โอ้โห
เสียงนี่ดังลั่นเลยครับคุณสุนนท์ แหมแต่ยังไม่ยอมลงนะครับเดลูก้า แหมเทอดศักดิ์วันนี้เริ่มเน้นแล้วครับยก3จับตาดูซ้ายหมัดสั่งนะครับ โอ้ต่อยแต่ละทีนี่หนักหน่วงจริงๆครับ ขยับเข้าไปครับเทอดศักดิ์ แม่เดลูก้าพยายามวนหนีออกขวา แม่แล้วเข้าตัดลำตัว
ให้ได้ครับในห้างเชิดชัยบอกว่าน็อกนี่เอาไปเลยนะ 3,000 บาท วันนี้ขอบคุณ M150 ครับขอบคุณห้างขยาตราเสือ 11 ตัวครับ แล้วก็ยากระสายเส้นตราหัวเสือนะครับขอบคุณในห้างวิชัยกิติธิครับกรรมการผู้จัดการเจริญสุขเภสัชหุ้นซิลจำกัดบริษัทต่อสยามคอมเมอร์เชียลจำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยางนิโตะจากประเทศญี่ปุ่นครับ
ครับขอบคุณปุ๋ยกอแก้วนาโนสารสกัดอินทรีย์มีทั้งน้ำและแคปซูลนะครับจิวเจิ้งปูเซินจิวเจิ้งอีชี่ครับ 026882324 ครับลุ้นกันต่อครับคุณสาชัย
ครับว่ากันต่อครับแม่โอ้
โอ้
ยโดนเข้าไปเป็นไงครับ แม่ถอย กรูด
ต้องกอดแล้วกอดแล้ว
เลยครับ โอ้โห
ตีกันเชียงแล้วเขาเรียกว่ากันเชียงเลยนะ
แม่เป็นการเชียงที่แบบเหมือนกระจุกด้วยนะ
จุกจุกจุก
เอาละครับเทิดศักดิ์เล็งเห็นแล้วนะ
เอา ลำตัวลำตัวคุณสาชัย
เอาเน้นเข้าไปเอาหูยเดี๋ยวนี้โดนลูก้าครับตัดลำตัวเทิดศักดิ์ แม่เทิดศักดิ์บล็อกปิดไว้ก่อนครับแล้วเดินบทต่อครับ โอ้โหสาว แม่
เรียบร้อยครับกรรมการพินิจประหยัดทรัพย์ต้องนับครับแบบนี้
ลงเลยครับ กรรมการอาจารย์เป็นที่ประหยัดทรัพย์นะครับกรรมการระดับโลกเลยครับไทยเรา
นาทีทองคุณสันชัย
ครับ
โอ้โหเซครับเซไปรอบเวทีเลยครับ
จะรอดไหมครับเดลูก้า โดนนับไปแล้วอันนี้เทิดศักดิ์ครับอ้าว รอจังหวะจังๆครับ ดูครับ ห้างเชิดชัยครับเสือ11ตัวบอกน็อกได้เลย
ครับ
น็อกไปเลยครับยกนี้
เชงเชงอิวเชงซิมอิวนะครับคุณสาลายคุณอมรินทร์ จะมอบ 3,000 บาทครับเป็นตัวแทนมอบให้น็อกรับไปเลยครับ
ครับ
ไม่ฮิรุก้าแกหันข้างสู้นะครับตอนนี้
มี ยังหันข้าง
<laughs> ครับเธอศักดิ์เลือกเป้าแล้วครับ ยังไม่ลุยเต็มร้อยครับเธอศักดิ์
เอาเลยครับโอ้โหลำตัว แม่ ยังไม่ยอมลงครับเดลูก้า โอ้โห แหมมีโต้ด้วยฮะ แหมเทิดศักดิ์ยิ้มครับยิ้มแล้วเดินเข้ามา ล้วงลำตัว
คือถ้ายังโต้อยู่กรรมการก็ยังจับไม่ได้นะครับ
ครับ
เพราะยังสู้ครับ
โอ้โหเน้นๆโอ้โหมีบวก ต้องระวังด้วยฮะ โอ้โห
แต่หลักการยืนมวยของฮิรุก้านี่เหนื่อยแล้วครับดูแบบนี้ เธอศักดิ์เลือกเป้าแล้วครับ
แม่ยังอยู่ได้ครับ ยังบังคับ
น่าจะรอดนะฮะยกนี้ หมดยกครับ โดนทั้งล่างทั้งบนครับ โดนลำตัวแล้วมีอาการจุกเหมือนกันวันนี้ขอบคุณเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักขาวตอง Extra Happy People Face ครับขอบคุณ Priority เครื่องเสียงติดรถยนต์หลอดไฟไล่ยุงสบายดีครับเช็คอินอาณาบันมาโชเอ็มนะครับและขอบคุณห้างทองวัฒนาจำกัดห้างทองดำรงชัย9บางใหญ่นะครับดร.ดำรงชัยวันนี้เดินทางมาเองเลยนะครับ
ครับ แหมดูนี่ตอนนี้กลายเป็นเดลูก้านะครับ ที่ออกหมัดใส่เทอดศักดิ์เรา ต้นยกนะครับ แหมเมื่อยกที่แล้วโดนนับไปแล้วครับยกนี้ มาดูว่าเบลเทิดเราจะเร่งหรือยังครับ
ครับ ก็นักชกอินโดนีเซียพยายามจะเอาคืนนะครับโดยการต่อยหมัดชุด แต่ดูน้ำหนักและก็ทิศทางเนี่ยยังไม่เข้าเป้านะครับเทอศักดิ์บล็อกได้หมด วันนี้เบาเทอร์เนี่ยโอ้โหยิ่งชกยิ่งใหญ่นะครับ
อ้าว
นี่ครับ
โอ้โหเบาเทิด
แบบนี้ไม่ต้องนับครับ
เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหจบเลยนะ
จบข่าวช่อง3ไปเลยครับ
โอ้ <laughs> จบข่าวเลยนะอ่ะพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมภาพช้าๆกันครับ
เม็ดนี้
กลับมาดูภาพช้ากันก่อนครับลงอีกลูกไหนฮะขวาลำตัวซ้ายใบหน้า
โอ้
ซ้ายลูกนี้น่าจะเป็นจังหวะแรกที่ลง
นี่เป็นนับแรกครับ
นับแรก ดูอีกนับนะฮะคุณสารชัย
อันนี้ดูนะครับ หล่นยังไงนะครับ เป็นจังหวะที่เทิดศักดิ์เนี่ย นี่ครับเข้ามาครับ ดูครับนี่แหละครับซ้ายครับ
โอ้ขวาขวาทั้งขวาทั้งซ้ายเลย
ซ้ายแล้วขวาตวัดด้วยฮะ
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเนี่ยขวาโอ้โหคุณสารชัย
โอ้โหเต็มๆฮะ
เต็ม
ได้
แบบฟุบลง